โอเค Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้ครั้งนี้ถือเป็นคิวของ นี่ครับ รถที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันเลยทีเดียวนะครับ เป็น BMW นะครับ BMW F850GS คันนี้ครับ นี่ครับ เท่ๆหล่อๆนะครับ โมเดลล่าสุดเลยนะครับโฉมนี้เป็นโฉมปัจจุบันล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ในส่วนของเจ้าตัว BMW เนี่ยนะครับ ลูกค้ามี rack ท้าย และก็ rack ข้างจากศูนย์มาแล้วแบบนี้นะครับ และมาเลือกใช้นะครับ สั่งซื้อเพิ่มเติมก็คือในส่วนของตัวปี๊บ PANTHER MOTO 6 55 ลิตรนะครับ เป็นSeries X ตัวนี้ครับ PANTHER MOTO 55 ลิตร แบบนี้ครับ นี่ค่ะ สามารถนะครับ อันนี้แจ้งเพื่อนๆได้เลยนะครับ ถ้ารถเพื่อนๆนะครับ มี rack ท้ายจากศูนย์อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะใช้ตัวถาดของ PANTHER MOTO นะครับ ล็อกลักษณะนี้ได้เลยฮะ ล็อกกับตัว plate ตัว rack ของ BMW แบบนี้ได้เลยนะครับผม โดยที่ชุดหน้าเนี่ยเราใช้เหล็กปีกนกในการหนีบกับตัว rack แบบนี้นะครับ แล้วก็ชุด ด้านหลัง 2 ตัวนี้นะครับนี่ฮะ น็อต2ตัวนี้ใช้น็อตที่ย้ำลงไปในตัว rack อยู่แล้วนะครับโอ้ก็ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียว ความจุ 55 ลิตรเนี่ยในมิติถ้าดูกัน ด้านหลังแบบตรงๆแบบนี้เลยนะครับ มิติ 55 ลิตร นะครับ ไม่เกินแฮนด์ ไม่เกินกระจกมองข้างนะครับ สามารถที่จะมุดได้แปบกระติกเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว 55 ลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบแบบเต็มๆใบ แล้วก็วันนี้เราลองใส่ตัวอย่างให้ดูก็คือเป็นหมวกของลูกค้าเองเนาะ เป็นหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ มีแก๊ปแบบนี้เลย นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแบบมีแก๊ปแบบนี้นะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่อีกประมาณหนึ่งเลยแบบนี้ครับ นี่ฮะ สายรัดกันกระแทกนะครับ ภายในที่เป็น inner แบบนี้ ถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าใช้งานง่ายสะดวก นะครับ ถอดออกจากตัวรถยากไหม ก็เพียงไขกุญแจครับที่ตัวสลักปุ่มตัวนี้ นี่ครับปึ๊บ ไขกุญแจแล้วก็ดึงสลักออกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ สักครู่ครับปึ๊บ ชึบ นะครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ ตัวถาดนะครับของ PANTHER MOTO ก็จะอยู่บน rack แบบนี้ครับนี่ฮะจะเห็นว่าเรายึด 4 จุดนะครับ 2 จุดแบบนี้ นะครับ แล้วก็ 2 จุดตรงนี้นะครับ โดยใช้เหล็กปีกนกหนีบตัวนี้ครับ เวลาใส่ก็ไม่มีอะไรยากเย็นเลยครับ ยกขึ้นมาแล้วใส่ตามสตัง สลักล็อกของเขาได้เลยนะครับผม สักครู่ครับ นี่ครับปั๊บ แล้วเราก็ล็อก ใส่สลักล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ เกี่ยวเพื่อล็อกปึ๊บ เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับตัว BMW 850 GS คันนี้นะครับมี rack มาอยู่แล้วเลือกติดตั้งตัวปี๊บอลูมิเนียม PANTHER MOTO 55 ลิตรสนนราคาชุดนี้ทั้งชุด เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมเลยครับเพื่อนครับขอบคุณที่ติดตามชมครับแล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าของเราตลอดเวลาขอบคุณครับสวัสดีครับ